แมตช์มันๆวันนี้ต้องพี่เมทาบอย สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับจุก สวัสดีครับเปีย
สวัสดีครับพี่เมตาบอย
สวัสดีค่ะ พี่เมตาบอยคะ เปียอยากรู้เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันจังค่ะ
จุกก็อยากรู้ครับ
ดีเลยครับ พี่เมทาบอยจะชวนน้องๆเรียนเรื่องนี้อยู่พอดี ไม่ยากสักนิดเลยครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ เรามาเปรียบเทียบเศษสองส่วนหกกับเศษสามส่วนหกพร้อมๆกันเลยครับ ง่ายเหมือนที่พี่เมทาบอยบอกเป๊ะเลยละสิ เศษสองส่วนหกน้อยกว่าเศษสามส่วนหก เราต้องเขียนแทนด้วยเครื่องหมายน้อยกว่าแบบนี้ครับ มาดูอีกตัวอย่างนะครับ เศษสี่ส่วนสิบกับเศษหกส่วนสิบ เศษสี่ส่วนสิบน้อยกว่าเศษหกส่วนสิบหรือเขียนได้ว่าเศษหกส่วนสิบมากกว่าเศษสี่ส่วนสิบ เดี๋ยวพี่เมทาบอยให้โจทย์จุกกับเปียหาคำตอบสนุกๆพร้อมๆกันดีกว่า
มาเลยครับ จุกพร้อมแล้ว
เปียก็พร้อมค่ะ
ก่อนหาคำตอบพี่เมทาบอยจะบอกเคล็ดลับให้ ถ้าส่วนเท่ากันแล้วก็เปรียบเทียบที่จำนวนเศษได้เลยครับ มาแล้วครับ โจทย์สนุกสนุกน้องๆมาคิดพร้อมๆกันเลย นี่ครับคำตอบ
สนุกจังเลยนะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ย
จริงด้วยจุกสนุกมากเลย
สนุกก็ดีแล้วครับ ไว้คราวหน้า พี่เมทาบอยจะพาน้องๆคิดเลขมันๆกว่านี้อีกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ